สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิไลให้โชคครับมือนี้ทางช่องเฮา เดินทางมาถึงวัดปู่สามแปดครับสิบ พา เอฟ ซี ทางช่องครับมาตามแนวทางตัวเลขต่องวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่สามแปดที่เดินทางไปที่ทางใดนะครับ เอา เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง หาคลิปฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับไปการนมัสการปู่สามแปดพร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู่ครับ
ตัวใดก็ค่ะปู่
เด่นสองล้านเปอร์เซ็นต์
เด่นสองล้านเปอร์เซ็นต์
นี่นี่เห็นบ่นี่มาเข้ากันนี่นี่
โอ้เอ้างวดที่แล้วเลขวิ่งปูอั่นมาทั้งบนทั้งล่างเด้ปู
นี่เด้ นั่นเด้นี่เด้
โอ้
นี่งวดนี่ สองกับสามเอาสองตัวเดียว
สามบ่งามบ่ปูคือบ่เอา
เน้น บ่
บ่ <laughs>
ในสามตัวบ่มีปูยังบอกว่าซุ่มสามตัวไหม
โอ้โอ้มันบ่มี
อืมมันบ่เข้าซุ่มสามตัวซุ่มสามตัวมันบ่เพียเสีย
โอ้ ค่ะ ตอนนี้มันบ่เข้าติ
สามตัวปูยังบอกอยู่บ่ผิดจักหมดเลยบัดปีเลย
เอฟซีว่าขอหลักสิบบนปูว่าซั่นโอ้ว่าซั่น แน่นอนว่าซั่น
โอ้ นี่ไงปูก็ยังบอกอยู่ดัง ตัวนี้มันบ่พลาดจักเที่ยเบิดปีก็ยังบอกแล้ว
เบิดปีอีหลีเนาะปูถือเบิดปีอีหลี
อ่าเบิดปีก็ยังว่าปูก็ยังบอกอยู่ตัวนี้เด็กล่างซุ่มเดียว
โอ้ ย
เด้อปูจะให้เบิ่งบ่ผิดจักเที่ยไปซื้อบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลขปูก็ยังบอกอยู่
บ่มีอยู่นี่บ่ถือเลยเนาะปูเนาะ
หลักสิบมันเนาะ
หลักสิบ
นี่มันออกนำกันตัวหกศูนย์เห็นไหมนี่นี่หลักสิบซุ่มบนเนี่ย
ค่ะ
นี่หก
จังว่าหั่นแหล้ว เอฟ ซี ว่าขอนำปูนี่แหล้วได้ล่ะปู เอ้า ลมก็ได้เนาะลมหนาวเนาะปูเนาะ
นี่ บ่พี่แท้ดอกนี่อันก็ได้นี่
ค่ะ
นี่ แปดสอง สามหัวนี่บน
อืม
นี่เด้ตัวนั้นมันนี่เด้มันมาเข้าศูนย์มาหัน ผู้ว่ามันอยู่เอาน้ำกันว่าว่าใส่ศูนย์เจ็ดเด่น
ก็นั่น ก็มานำกันสามตัวขอหรอ สิได้จะมานำกันคักแน่แท้ปู
เอาเอานั่นแหละที่ว่าปูบ่ได้ตัวนี่ได้จุ่มเด็กหน่อยเขาเอาไปใส่
โอ้เพิ่นเอาไปใส่หาเนาะปูเนาะเพราะว่า
หา เออเลขหนึ่งเลขหนึ่งเล่นหนึ่งให้เขาเอาใส่หา
เพราะว่าเลขเพิ่นมาหาเนาะปู ก็นี่เด้ปูจับใส่กันก็ถือศูนย์หกปานนี้ตัวปู
เอาก็ถืออยู่นะ <laughs> ปูว่า
อืมเอาปูงวดนี้มันคือซ้อนกันปูนี่สองกับสามเอ่อสองกับสามนี่ซ้อนกันสองสูตรเลยดิปู
เอา นั่นเดียว มาลางสองอยู่ผีมันมาลางเนี่ย
สองมาล่างบ่
สองมาลาง
โอ้ค่ะ
สองนี่จะไปจักถูกดิเบิ้งได้ปลูกเดียวให้เบิ้งเนี่ย
โอ้หลายสูตรคักบ่ปู
สอง นี่นี่นี่ตัวนี้ก็มาตัวเดียวมาใช่หานนี่ นี่นี่มันบ่เข้ากันห้าก้อนนี่ศูนย์กับหนึ่งเด้
โอ้
นี่ศูนย์กับหนึ่งปูว่องไว้หนึ่ง
โอ้มันซ้อนกันเนาะ
ปูว่องไว้หนึ่งก้อนเห็นบ่เนี่ย
ค่ะปู
ล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งบางหัน
งวดนี้วงสองกับห้า
สองอืม
โอ้งวดนี้วง
เนี่ยล้านเปอร์เซ็นต์อีกละสอง
สองล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะปูเนาะ
เออ เด้อปูให้เบิ่งเด้อบันเด้อมันมันบ่หน่อยๆเด้สอง
เออ
นี่นี่ตัวนี้ก็สองอยู่นี่เห็นบ่หนึ่งหั่น
โอ
หนึ่ง้ห้านี่นี่สอง
ค่ะ
นี่เบิ่งเด้อ
ส้นสองอีกแล้ว
นี่นั่นเลยเบิ่ง
อืม
พี่มึงดูนี่ นี่ตัวนี้ห้า
สามสูตรแล้วแซ่บเนาะ
นี่ออกน้ำกันอีกเลยนี่นี่นี่สองห้า
อ๋อออกน้ำกันได้เนาะปูตัวนี้
นี่สอง นี่เด้มาออกน้ำกันนี่เจ็ดห้านี่เห็นบ่
อ๋อ
นี่สามแปดสามนี่
ค่ะ
สองห้า
ค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะปูเนาะโอ้ย
เดี๋ยวนี่ก็เข้าสองอยู่ตัวนี้ก็พี่เจ้าเทียสูตรสูตรนี้ก็ได้
ค่ะ อือ
นี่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 สองสูตรนี่ก็สองเดียวเลยเห็นบ่นี่
โอ้ยหาสูตรแล้วนี่นี่ปูส้นกันนี่
สองนี่ นี่สองเห็นบ่
หาหกสูตรเหรอ
นี่นี่ก็สองนี่
โอ้คนละสูตรเด่นเนาะ
นี่อันอยู่กลางนี่ก็สูตรหนึ่งด้วยนี่
ค่ะ
นี่มาเข่านี่
โอ้เห็นว่าหนานี่สามสูตรมาปูนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
นี่นี่มึงยังอีกเลยนี่ นี่สอง
ส้นอีกแล้วสอง
นี่นี่สองนี่อีกเลยนี่สอง
ค่ะ โอ้อันนี้ก็สองสูตร
นั่นแหละน่าเสียนี่บน
ปูเด่นสองพี่น้อง
นี่บนแล้ว
วิ่งสองวิ่งสองได้เลยเนาะปูเนาะ
ว้ายวิ่งสอง ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยติปู
ล่างอย่างเดียว
<laughs> ค่ะล่างแม่นบ่ปู
สองกับสามผู้สองตัวเดียว
เอาสองตัวเดียว
บน
ล่าง
บันนี้ผู้คือจับใจตัวมันบ่ผิดเสีย
จับใส่ตัวใดปูบ่ผิดจักเทียเอาพี่น้องปูสิจับใส่ให้
รับผิด
ล่างเนาะปูเนาะ
เป็นบนแล้วเนี่ย
บทเด่นหยังสันปู เอาเอาเลขล่างก่อนก็ได้ปู
เรียนร่างกว่า
เออเอาเอาเลขล่างก่อนเนาะปูเนาะ
กูได้เฮ็ดนี่เลย ไอ้บ่ซื้อติดอยู่นี่บ่ถือเลขกูบอกเลยเฮ็ดว่า
โอ้ เอาฟังเบาฟังปูเบาคักๆเด้อพี่น้องเด้อ ให้บ่ซื้อติดอยู่นี่บ่ถือเลขเด้อ
ทุกงวดเลยเบิ่งหั่น เลข
วิ่งล่างสองเม็ดเดียว สองกับสามเนาะปูเขาเขียน
สองกับสามเอาแต่สองหั่นน่ะบ่เอา
วงกลมสองให้เพื่อนนี่แล้วโตปูมัก
สองตัวเดียว
เอา
สามมันบ่มีในซุ่มสามตัวนี่
โอ้ปูปูว่าบ่เอาก็ได้พี่น้องแต่ว่าจะบาก็เขียนลงให้อยู่เนาะ
ซุ่มเนียนบ่มีจักเที่ย สาม นี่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 
ใส่ปู
วัดปีนี่
เอาเอาใส่ตัวใดปูเอาสองใส่หยังปู
นี่มันเด่นสองกันนี่
อืม
นี่นี่นี่ตัวนี้มันลักสิบมันนี่เลยเจ็ดเก้าสองนี่คันบ่ติดซุ่มนี่บ่ถือเลขไผก็ตาม
แสดงว่าล่าง
เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่เห็นบ่ปูว่านี่เก้ากับหนึ่งสี่นี่บ่เอา
หลักสิบ
นั่นเห็นบ่ลักสิบตลอดนี่ชุดบัตร
อืม งวดงวดนี้ปูปูเอาหลักสิบหยังปูล่าง
นี่ดิ
เจ็ดสองเก้าสองนี่บ่
นั่นแหละนี่ลักสิบมันปูกระเด็นสองเอาสองตัวเดียวเนี่ย
เอาสองตัวเดียวจับคู่ได้สันปู
ไผมักก็ ไผมักก็เอาเด้อนี่เด้อเจ็ดเก้าสองลักสิบลัง
หลักสิบล่างเนาะปูเนาะ
พี่จังหวัดหัน
สิบล่าง
นี่เห็นบ่ว่าหันนี่พี่พี่ยังสุดตัดเพิ่น
ค่ะ
นี่มาเข้าสองตัวนี้เนี่ย เดือนสอง
สิบล่างเจ็ด
เห็นบ่ฮักก้อนเหมือนเดือนหนึ่งเนี่ย
เก้าสองค่ะ
นี่นี่นี่ลักทิพย์ล่างเฉพาะเลย
อืมหลัก
ปูสองตัวเดียวอยู่นี่
ค่ะ จับคู่เด้ปู จับใส่ตัวใดมันปู
ปูใส่หานี่เด้นี่เด้ สูตรนี้ก็บ่ผิดแค่นี่หาตัวเดียวนี่แล้ว
เอาใส่หาตัวเดียวนี่บ่ หาสองตัวเดียวนี่บ่
เออ นี่หาสองสองหา
เจ็ดห้าเก้าห้าสองห้านี่บ่
ใครจะกลับก็กลับเอาวานี่สองห้า ห้าสองตัวนี้
อ๋อ ค่ะ ก็สิเป็นเจ็ดห้าเก้าห้าสองห้าบ่ปู
ปู ปูบ่กลับเดี๋ยวมันมันโดยตรงเลย
เป็นสามคู่บ่ค่ะล่าง
มันรักทิพย์อยู่นี่ตลอดอยู่นี่นี่
อืม
นี่เบิ่งยังหั่นนี่
ค่ะ
ปูซุ่มถือมาปูก็บ่กลับเสียเด้
ค่ะ เป็นล่างสามคู่เนาะปู
นี่ขนาดนี้
เจ็ดห้า
ขันร่องกันสองเจ็ดเท่านั้นเด้อ
เก้าห้า แล้วก็
นะขันร่องว่าสองเจ็ดเจ็ดสองเท่านั้นลัง
ล่องเจ็ดสองเนาะปูเนาะ
สองเจ็ด
โอ้สองเจ็ด เจ็ดห้า
ปูมักสองเด้หลักสิบ
เก้าห้า แล้วก็สองห้าล่อง สองเจ็ดเนาะปูเนาะ
นี่นี่เท่านี้
บนได้บานปู
เท่านี้แหละปูตั้งแปลหลายปู ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วของสอง
เอาเลขบนบานปู เอาปูว่าก็ต้องเอาหลายว่าสันปูว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะสอง
นี่เปล่า
เอาใส่ดุลพินิจในการรับชมเบิงเพื่อเข้ามาเข้าจังตามพี่น้องเพราะว่ากะทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
บางอย่างมันถือดีที่อย่างนี้อันนี้ก็ได้นี่คือกันเลย
ค่ะ
ที่บางอย่าง นี่นี่สูตรบนอันนี้สูตรบน
อืม สูตรบนค่ะปูเด่นหยังปู
บนนี่ พูดเกี่ยวกับ
เอารอสักครู่เด้อพี่น้องเด้อปูหาตัวเด่นให้อยู่
จากเจ็ดสามเจ็ดสาม
จับคู่เจ็ดสามเลยบ่ปู
เจ็ดสามห้าสาม
เจ็ดสามห้าสาม
แล้วก็สามแปดนี่ของใจยาปูถึงท่านพ่อ
โอ้
สามตัว
เจ็ดสาม ห้าสาม แล้วก็สามแปด
เออนี่แหละท่าน
ให้สามคู่
ท่านนี่แหละ
วิ่งยังปูวิ่งสามมันบ่นี่เด่นสาม
หมดแล้วปู
วิ่งยังล่ะปู
ปูนี่ว่ามันบนมันบนเห็นนักท่อบุตรท่อลังหรอก
ท่อล่างบ่
แต่ว่าออกมามันถืออยู่นี่เด้เด้อื
อ ม
นี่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 นะนี่เด้นี่นี่
ค่ะ
นี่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  นี่ศูนย์หกเงี้ยกันเห็นบ่นี่ก็หกเก้านี่
ค่ะ อันนี้จักโตมานี่โตนี่ปู หกเจ็ดโตมาสามโตบ่
มันหกตัวนึงอยู่นี่ มาสามตัวหลายเที่ยอยู่นี่ก็ได้
โอ้หกตัว
เออนี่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 
มีอย่างเนี้ยปูหกตัว
ปูเนี่ย
มีสี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม
เออนั่นแหละ
เอาหกตัวเนาะพี่น้องหกตัว
นี่แหละพี่เที่ยเดียนี่ก็ได้ บนอย่างเดียว
ค่ะ
นี่ออกน้ำกัน
หกตัวมาสามตัวบ่ปู
ผู้เน้นมีมีหามี มีเจ็ดมีศูนย์หนึ่งมีสามอยู่นี่
มีมีหยัง
มันสิมาสองตัวหรือวิน
มีสี่ห้าเจ็ด
เออนั่นแหละมันสิมาสองตัวสามตัวคนลังเทีย
สี่ ห้าเจ็ดแล้วก็ยังอีกปู ศูนย์หนึ่งสาม
เออนั่นแหละ สามตัวคนแหละลังเทีย
ศูนย์ หนึ่ง สาม มาได้สามตัวเนาะปูเนาะ
มา สามตัวคนเดียวลังเทีย
ค่ะ
สามตัวน่ะหลายเทีย
อืม
ธรรมดานี่ ตัวเก็ดนี่ตัวนึงมันมามันมันขัดหลายเก็ดเด้อ
มามาแห้งมาปูเก็ต
เออเก็ดเด้อเก็ดเก็ดบน
อืม
เก็ดบน เน้นที่เก็ด
เน้นเก็ตเก็ตสามตัวนี้เนาะปูเน้น
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
ไม่ใช่เน้นที่เก็ด หลักสิบบน ออกน้ำกันอยืนนี่ไงคิดว่า
อืม
ออกน้ำกันดีอยู่ดิ
ปูเน้นเก็ตเนาะพี่น้องเนาะเก็ตสามสั่น
นี่เบิ่งยังเนี่ยพี่ๆนะ สุดตัดดินก็ได้
โอ้
เรียกบน
ถือดีเนาะปูเนาะ สูตรแน่นอน
บน เบิ่งยังหัน นี่แหละนี่แหละก็หนึ่งเจ็ดเนี่ยเบิ่งยังหัน
ค่ะ
เบิ่งยังหันมากออกมากัน นี่ ยังหันหนึ่ง หกเก้านี่เบิ่งยังหันสามตัวคน
โอ
หกตั้วนี่ <laughs> ปูเน้นคือเจ็ดเลย
เน้นเก็ตตัวเดียวบน
เจ็ดบน
วิ่งเก็ตบนพี่น้องวิ่งไปเลยนะคะ วิ่งเก็ตบนนะคะ
นั่นแหละมาสุด
เอาอันกระดาษเต็มแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขียน อันนี้ให้พี่น้อง
นี่ใช่ หลายตัวดอกนี่นี่แหละไพ่ที่ซื้อไปยังกระซังนี่ให้ ให้มีรางนี่สามตัวนี่หลักทิพย์ซ้ำ
ค่ะ
อืมออกกันกออกนี่จะไปจะเทีย นี่เจ็ดเก้าสองนี่
อืม ค่ะปู
มึงดูเพียชุดปัด ที่ไม่ยังเห็น
ค่ะ
ว่าแม่นแต่ท่อนี้ได้
หลักสิบ
เอาปีนี้เอาแต่ท่อนี้ได้มัน
หลักสิบล่างเจ็ดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อหลักสิบล่างเจ็ดเก้าสองนะคะ
อืมว่าพี่จักเทีย ว่าพี่จักงวดนี่นี่เบิ่งยังเห็นออกน้ำกันกออก
ค่ะ
ออกน้ำกันเมียงเลี้ยนกันเห็นบ่นี่ สองนี่สองสี่เจ็ด
อืม มาสี่สองตัวนี้มาน้ำกันได้พร้อมตัวนี้ปู
สี่สองเนี่ย เอาอย่าไปจังหวัดจังวะ
โอ้ เอางวดนี้ก็มาน้ำกันห้าศูนย์
นั่นแล้ว นั่นหาทุนเดีย
อืม เอาแปดสามก็มาน้ำกันอีก
นั่นแล้ว ว่าพิจังหวัดนี่ ชุดปัดชุดปัดนี่ตั้งมาอยู่เลยนี่
อื ม โตตั้งไม่เนาะปูเนาะ
เจ็ด เก้าสองนี่หลักสิบล่าง
หลักสิบ หลักสิบล่างพี่น้องนะคะ
ออกน้ำกันก็ออก
เอาปูปู
อันนี้ว่าพิจังหวัดขันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
อันนี้ปูจับให้แล้ว
ขันบ่มีอยู่นี่บ่ถือ
บ่ถือเลยเนาะปูเนาะ
ขันบ่เข้าหลักสิบซุ่มนี่ไผกัดมาแต่ใช้กระตัง
ค่ะ อันนี้กระดาษบ่พอนะคะ
ถือมาแต่ใส่เลยคนบ่เมียงหั่น
ไอ้วงไว้ให้คือวิ่งบนเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ อันนี้เบิ่งดีๆพี่น้องวิ่งล่างสองกับสามแต่ว่าปูว่าสามบ่ออกก็ได้เอาแต่สองก็ได้เพราะว่าเด่นแห้ง
สองตัวเดียวหั่น
นะคะ เอาสองตัวเดียว
มันมันบ่มีในสามตัวนี่สามเนี่ยนี่นี่
โอ้บ่มีเนาะปูเนาะ
กู คือเอาทิมรวด
เอาทีมได้บ่
นี่
ขาทีมได้บ่สัน
เอ้ยบ่เอาเลยกูบ่มักอีก
เอาเอาปูบ่เอาพี่น้องสิเอาก็ได้ แต่ว่าปูบ่เอาว่าสัน
เอาก็เอากูบ่เลย
ขาทีมโลดว่าสัน
นี่มันบ่มีในสามตัวนี่นี่
ค่ะ
นี่เจ็ดเก้าสองนี่
ค่ะ
หลักสิบโดยเฉพาะเลย
สิบล่าง
ล่าง อ่า
เจ็ดเก้าสอง
นี่มันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
ปูจับให้ เจ็ดห้าเก้าห้าสองห้าตัวรองคือสองเจ็ด บนพี่น้องบนนะคะ มีเจ็ดสามห้าสามแล้วก็สามแปดนะคะหกตัวมาสามตัวบนมีสี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสามเอาชัดเจนเนาะแนวทางตัวเลข มักก็ตามบ่มักก็ปล่อยผ่านพี่น้อง
นี่เอา สองหาตัวเดียวเนี่ยนี่นี่ไม่ใช่ใช่
ว่องสองหาแล้วบ่ปู
เออว่องสองหาตัวเดียว
โอ้เอาสองหาตัวเดียวพี่น้อง
นี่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 ไม่ใช่ซุ่มนี่ ตัวนี้มันพิจารณานี่ก็ได้นี่
ใส่แล้วบ่ปู เออ
นี่หกบ่อนี่
ค่ะ
ร้อยก็งวดแล้วหกบ่มา
เออ
ละ
หามา
ออกมาใส่หาแล้วมันมันเข้าหาเด้ หารบ่ดับเด้หกบ่หันดับสี่เห็นบ่ปูว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
จะเป่าสี่นี่เบิ่งดูนี่นี่
งวดงวดนี้ดับยัง
เอาหกนี่เด้ปูบ่อืมนี่
ดับหก อืม
นี่นี่หก นี่ ปูบ่สี่หาเห็นบ่หาก่อนเอาเส้นหนึ่งกับเก้า
ค่ะ ค่ะ
ล้านบ่เส้นหนึ่งเห็นบ่
<laughs> คักคักเนาะปูเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะมักเข้าจังตามบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ อันเดียวมันใช่
อ่านำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปูนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ
นี่นี่เมียงนี่นี่บนอย่างเดียว
ให้ เอฟซี ได้มีโชคมีลาภนะคะ
บนอย่างเดียวก็นี่นี่ว่าเจ็ด นี่ก็เจ็ดเห็นบ่นี่
โอ้หลักสิบบน
เออนี่เบิ่งยังชุดปัดนี่
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี อีกหลักสิบบนมีหยังกับปูหัน หลักสิบบนมีหยังกับค่ะนั่น
สองเจ็ดห้าศูนย์
หลักสิบบนมีสองเจ็ดห้าศูนย์พี่น้องกระดาษแผ่นนี้เต็มแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเขียนให้อีกสิบบนนะคะ
โอ้ยจะว่าจังหวัดเด่นก็ได้
เข้าสู่งวดมันว่าปู
นี่เห็น ทุกงวดเดี๋ยวนี้เด้บ่หันกันนี่เด้
อืม
นี่ศูนย์หกนั่นนี่ก็หกเก้านี่เห็นบ่หันนี่ก็ศูนย์สาม
ค่ะ สิบบนเนาะปูเนาะหลักสิบบนเนาะ
อันตัว
เอาผู้ใดว่าที่ว่าอยากได้หลักสิบบนปู นะคะ
นี่ลักหน่วยมัน
หลักหลักสิบ
ลักหน่วยบนมันยังหลายตัวนี่ออกน้ำกันซ้ำสามตัวก็ออกตัวนี้ลักหน่วยมัน
บน สองเจ็ดห้าศูนย์มาปู
เออนี่ออกน้ำกันก็ออกขึ้นนี่ นี่ นี่ช่วงนี้นี่นี่ไหม
อ่า อันนี้หลักหน่วยบ่ปู
เออลักหน่วยมันออกน้ำกันอยู่นี่เป็นสามตัวผลลักเทียนมันมาเข้าได้เจ็ดหาศูนย์นี่นี่เข้ากัน
โอ้อัน
เนี่ยก็เลยมันเป็นตัวเด่นมัน
ค่ะอืมก็เลยเป็นตัวเด่น
นั่นแหละเจ็ดห้าศูนย์
สองเจ็ดห้าศูนย์เอาพี่น้องหลักสิบบน
นั่นแหละนี่มาเข้าตัว
เอาเอาหลักสิบบนแคปหน้าจอไว้พี่น้องกระดาษแผ่นนั้นเต็มนะคะเนาะคงสีแคปกันแล้วนะคะ
นี่เด้อไปสิซื้อก็ได้ให้ติดตัวนี้เลย
ปูว่า ใครสิซื้อให้ติดหลักสิบล่างเจ็ดห้า
หลักสิบล่าง บ่มีวันนี้บ่ถือ
เจ็ดเก้าสอง
ผู้จะบอกให้
ปูมั่นใจคัก บ่ถือเด้อบ่มีอยู่นี่สั่น
มึงดูว่าหันก็ได้เห็นบ่ผู้ว่าบ่